สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลที่เรานำมาฝากกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่เรื่องสถานการณ์แถวแถวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ พอดีเราได้ข้อมูลจากคลิปวิดีโอช่อง Sniper News มานะคะ เขาบอกว่าแม้ภาพรวมข้างนอกอาจจะดูสงบสงบนะคะ ไม่มีการปะทะอะไรที่รุนแรง แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยแหล่งข้อมูลนี้เขาไม่ได้ให้เรามองแค่ภาพตรงชายแดนอย่างเดียวนะคะ แต่ยังพาไปดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย ซึ่งมันก็เออค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกัน โดยเฉพาะจุดยืนของกัมพูชาเอง กับมหาอำนาจอย่างจีนแล้วก็สหรัฐอะค่ะ
ครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าจับตามองมาตลอดนะครับ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยคือมีการอ้างอิงรายงานจากสื่ออเมริกันด้วย ชื่อ Janes ซึ่งเป็นสื่อด้านกลาโหมนะคะ
อ๋อเจนส์นี่น่าเชื่อถือเลยครับ ทางทหารเขารู้จักกันดี
ค่ะ สื่อนี้เขาระบุว่าเหมือนเจอหลักฐานเลยนะคะ ว่ากัมพูชาเนี่ยมีการเตรียมการด้านทหาร อยู่หลายเดือนก่อนหน้าที่จะมีเหตุปะทะกับไทยเมื่อช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
อืม หลายเดือนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หลายเดือนเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาลองเอ่อกลั่นกรองประเด็นสำคัญสำคัญจากข้อมูลพวกนี้นะคะ เพื่อให้เราพอจะเข้าใจสถานการณ์จริง ๆ ที่ชายแดน แล้วก็ความพยายามของกัมพูชาในการดำเนินนโยบายต่างประเทศเขา แล้วก็นัยยะของข้อกล่าวหาเรื่องการเตรียมการรบที่มีสื่อออกมาพูดถึงเนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มสำรวจข้อมูลนี้กันเลยนะคะ เริ่มกันที่ภาพรวมสถานการณ์ชายแดนก่อน ตามที่ Sniper News เขาบอกนะคะ ก็คือภายนอกเนี่ยอาจจะดูปกติ ไม่มีข่าวปะทะอะไรออกมา
ครับ
แต่ว่าก็มีข้อมูลชี้ว่าทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยมีการเคลื่อนไหวกำลังพลอยู่เรื่อยๆนะคะ มีการสับเปลี่ยนกำลังเสริมกำลังเข้าออกพื้นที่ แล้วก็เหมือนจะมีซ้อมเรื่องเอ่อการใช้โดรนด้วยค่ะ
อืม การใช้โดรนนี่ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวนี้สำคัญมากเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ขณะเดียวกันเนี่ยแหล่งข่าวเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าทางฝั่งไทยเราเองส่วนใหญ่ก็จะเออเลือกที่จะไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลการเคลื่อนไหวฝั่งเราเท่าไหร่ให้สาธารณะรับรู้มากนัก
ครับ ซึ่งความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงความไม่ชัดเจนเนี่ย สถานการณ์แบบนี้ที่ข้างนอกดูนิ่ง ๆ แต่ข้างในอาจจะมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ มันเอ่อก็เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยนะครับ ในพื้นที่ชายแดนที่มีความตึงเครียดอยู่ หรือมีประเด็นที่ยังคุยกันไม่จบ คือมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดการประทะเสมอไปนะครับ แต่มันสะท้อนถึงเอ่อสภาวะการเฝ้าระวังการเตรียมพร้อม แล้วก็อาจจะมีการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างกันอยู่ ซึ่งมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆครับ เบื้องหลังภาพที่เราเห็นว่ามันเรียบๆนี่แหละ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วประเด็นเรื่องท่าทีของกัมพูชาที่แหล่งข่าวเขาวิเคราะห์ไว้นี่ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาชี้ว่าก่อนหน้านี้เหมือนมีความพยายามจากฝั่งกัมพูชานะคะ ที่จะหันไปเอ่อกระชับความสัมพันธ์กับทางสหรัฐมากขึ้น
ครับ เหมือนเคยมีข่าวทำนองนั้นอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่ค่ะ ดูเหมือนจะมีการคาดหวังเรื่องผลประโยชน์บางอย่าง เช่น อาจจะเรื่องความช่วยเหลือในการสำรวจแหล่งพลังงานในอ่าวไทย หรืออาจจะเป็นการปรับสมดุลเพื่อลดการพึ่งพาอิทธิพลจากจีนที่ดูจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม ก็เป็นไปได้ครับ เป็นการวางสมดุลอำนาจ
แต่ว่าแหล่งข่าวเขาก็วิเคราะห์ต่อนะคะว่า ความพยายามนั้นน่ะดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ หรือที่แหล่งข่าวก็ใช้คำว่าฝันสลายเลยค่ะ
โหยใช้คำแรงเหมือนกันนะครับ ฝันสลาย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ในอ่าวไทย ซึ่งเอ่อแหล่งข่าวไม่ได้ลงรายละเอียดชัดๆนะคะ ว่าทำไมถึงไม่สำเร็จ แต่ผลก็คือท่าทีที่เคยเหมือนจะเอนไปทางสหรัฐเนี่ย ก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอีกรอบ
ครับผม แล้วถ้ามองในมุมของสหรัฐเอง ตามที่แหล่งข่าวเขาวิเคราะห์ต่อนะครับสหรัฐเองก็อาจจะเอ่อไม่ได้ให้ความสำคัญหรือทุ่มเททรัพยากรอะไรกับกัมพูชามากเท่าที่ทางกัมพูชาอาจจะคาดหวังไว้ก็ได้นะครับ
อ๋อหรอคะ
ครับ คือการปฏิสัมพันธ์มันก็มีอยู่จริง แต่แนวโน้มมันเหมือนจะเป็นไปตามกรอบเอ่อยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกมากกว่า
อ๋อ ที่เป็นภาพรวมใหญ่ของภูมิภาค
ใช่ครับ เป็นแนวทางที่สหรัฐเขาใช้สร้างเครือข่ายพันธมิตร หุ้นส่วนในภูมิภาคนี้ เพื่อสร้างสมดุลคานอำนาจกับจีนเป็นหลักมากกว่านะครับ ไม่ได้มีลักษณะว่าจะเป็นพันธมิตรที่ลึกซึ้งอะไรเป็นพิเศษกับกัมพูชา และแหล่งข่าวเขายังปฏิเสธข่าวลือด้วยนะครับ ที่ว่าสหรัฐจะหนุนหลังกัมพูชาถ้าเกิดมีการเผชิญหน้าทางทหารกับไทยขึ้นมา
อ๋อ มีข่าวลือแบบนั้นด้วยเหรอคะ
ครับ แต่เขามองว่าอันนั้นมันน่าจะเป็นลักษณะของสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ ไอ โอ มากกว่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับ
อืม เข้าใจค่ะ
ถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ย นี่มันคือการเมืองระหว่างประเทศระหว่างมหาอำนาจนะครับ ที่แต่ละประเทศไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ต่างก็พยายามหาจุดยืน หาผลประโยชน์ที่ดีที่สุดให้ตัวเอง การที่สหรัฐอาจจะไม่ได้ตอบสนองความคาดหวังของกัมพูชาทั้งหมด มันก็อาจจะสะท้อนถึงการจัดลำดับความสำคัญ ในยุทธยุทธศาสตร์ที่มันกว้างกว่านั้นของสหรัฐเองด้วยครับผม
ค่ะ ทีนี้มาถึงจุดที่เอ่อทำให้เรื่องนี้น่าสนใจขึ้นไปอีกค่ะ เป็นข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งที่แหล่งข่าวเขาอ้างอิงรายงานจากสื่ออเมริกันชื่อ Janes ที่เราพูดถึงไปตอนต้นนะคะ
ครับ Jane's Defense Weekly นี้ดังมาก
ใช่ค่ะ รายงานชิ้นนี้เหมือนจะเผยแพร่ออกมาประมาณปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง ประเด็นหลักเลยนะคะของรายงาน Janes เนี่ยคือเขาอ้างว่ากัมพูชามีการเตรียมการทางทหารอย่างต่อเนื่องเลย เป็นเวลาเอ่อหลายเดือนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ปะทะกับทหารไทยช่วงปลายเดือนกรกฎาคม แหล่งข่าวระบุว่าช่วง ยี่สิบ สี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม
หลายเดือนก่อนปะทะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ Janes เขาใช้เป็นหลักฐานสนับสนุนข้ออ้างนี้ก็คือภาพถ่ายจากดาวเทียมค่ะ ที่บันทึกความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ชายแดน ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม ยาวมาจนถึงสิงหาเลย
อ๋อ ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมเป็นหลักฐาน
ใช่ค่ะ แล้วแหล่งข่าวยังลงรายละเอียดจากรายงานของ Janes เพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมด้วยนะคะว่าเขาพบความเคลื่อนไหวตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมแล้ว มีการส่งทหารเข้าไปปรับสภาพพื้นที่มีการถางป่า แล้วก็สร้างเส้นทางลำเลียงขึ้นไปตรงบริเวณที่ราบสูง ใกล้ๆกับจุดที่เรียกว่าตระเยียงกุล ซึ่งเป็นตำบลในจังหวัดพระวิหารของกัมพูชาค่ะ อยู่ใกล้ๆชายแดนไทยกับลาวแถวๆช่องบก
ครับ พื้นที่แถบนั้นก็มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อยู่
ค่ะ แล้วที่ชัดเจนขึ้นไปอีกคือช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม ภาพถ่ายดาวเทียมมันแสดงให้เห็นเลยค่ะว่า มีการก่อสร้างโครงสร้างทางทหารอย่างชัดเจน มีการขุดสนามเพาะ
ครับ สนามเพาะ
แล้วก็มีสร้างสิ่งที่เรียกว่าคูเรส ซึ่งเอ่อน่าจะหมายถึงคูติดต่อหรือ communication trench นะคะ ที่ใช้เชื่อมแนวตั้งรับ แล้วก็เคลื่อนย้ายกำลังพลภายใต้ที่กำบัง
อืม ครับผม
มีการสร้างป้อมสนามแล้วก็ที่มั่นกำบังต่างๆ ด้วยค่ะ สิ่งก่อสร้างพวกนี้ปรากฏให้เห็นชัดเจนเลยในช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดการปะทะหลายเดือนเลยค่ะ
ครับ ประเด็นคือการใช้หลักฐานเชิงประจักษ์แบบนี้นะครับ จากสื่อตะวันตกที่อย่างที่บอกไปว่ามีความน่าเชื่อถือด้านการทหารอย่าง Janes เนี่ย ตามการตีความของแหล่งข่าว Sniper News นะครับ ข้อมูลชุดนี้ถูกนำเสนอเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าการเตรียมการทางทหารเนี่ยมันเริ่มมาจากฝั่งกัมพูชาก่อน
อ๋อ คือจะบอกว่ากัมพูชาเริ่มก่อน
ประมาณนั้นครับทำให้พอเกิดการปะทะขึ้นมาเนี่ย ไทยก็เลยอยู่ในสถานะเหมือนเป็นผู้ที่ตอบโต้ หรือที่เรียกว่าผู้ถูกกระทำและการใช้ภาพถ่ายดาวเทียม
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ มันก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้กับข้อกล่าวหานี้เข้าไปอีกนะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ พอมีภาพมายืนยันมันก็ดูน่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ แต่นะครับในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมาเหมือนกันนะครับว่า ภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมันบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดได้จริงหรือเปล่า
อืม นั่นสินะคะ
ปกติของเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นการเตรียมการเพื่อวัตถุประสงค์อื่นที่เราไม่รู้หรือเปล่า
ก็เป็นไปได้นะคะ มันตีความได้หลายมุมเหมือนกัน
ครับผม แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือ พลังของหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ที่มันสามารถบันทึกกิจกรรมบนพื้นโลกได้ละเอียดมาก แล้วก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือสำคัญเลย ในการสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative แล้วก็ยืนยันข้อกล่าวหาต่างๆ ในเวทีระหว่างประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเปิดเผยข้อมูลแบบนี้โดยเจมส์เนี่ยมันจึงมีนัยสำคัญนะครับ ไม่ว่าข้อเท็จจริงเบื้องลึกจริง ๆ มันจะเป็นยังไงก็ตาม แต่มันส่งผลต่อมุมมอง การรับรู้สถานการณ์ไปแล้วในระดับหนึ่ง
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็ต้องมองหลาย ๆ ด้านจริง ๆ ค่ะ ทั้งเรื่องหลักฐาน การตีความแล้วก็บริบทอื่น ๆ ด้วยเออเหมือนในแหล่งข่าว Sniper News เขามีพูดถึงข้อมูลเสริมเล็กน้อยด้วยนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมประชาสัมพันธ์อะไรสักอย่าง
อ๋อครับ มีพูดถึงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นงานแข่งขัน ทักษะทางยุทธวิธีวันที่ เก้า กันยายนที่จะถึงนี้ เก้าเดือนเก้า เป็นการใช้อาวุธที่ผลิตในไทยภายใต้แนวคิดไทยคิดไทยใช้ไทยทำของแบรนด์คชสีคชสีดีเฟนส์ค่ะ
ครับ แบรนด์นี้ของไทยเราเอง
ค่ะ มี เก้า ทีมจาก หก หน่วยงานหลักเข้าร่วม แล้วก็เหมือนจะมีการถ่ายทอดสด ไลฟ์ทาง Facebook YouTube ด้วย เชิญชวนให้ติดตามชม แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกลุ้นรางวัล หมวกเสื้ออะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เป็นกิจกรรมส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของไทยเราเองนะครับ ก็น่าสนใจดีครับ
ค่ะ ก็เป็นข้อมูลเสริมที่เขาแทรกเข้ามานะคะ เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาสรุปกันหน่อยนะคะ จากที่เราสำรวจข้อมูลจาก Sniper News แล้วก็ที่เขาอ้างถึงรายนามของเจนส์ในวันนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นภาพสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่มันมีความซับซ้อนกว่าที่เราเห็นภายนอกนะคะ
ครับผม
คือมันมีการเคลื่อนไหวทางทหาร มีการเฝ้าระวังกันอยู่ตลอดเวลา ควบคู่ไปกับความพยายามของทางกัมพูชาเอง ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ ท่ามกลางแรงดึงดูดจากมหาอำนาจอย่างจีนกับสหรัฐ
ครับ การ balance อำนาจ
ใช่ค่ะ แล้วจุดสำคัญเลยก็คือข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างหนักแน่นจากสื่อตะวันตกคือเจนส์ โดยอาศัยหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมที่ชี้ว่ากัมพูชามีการเตรียมการทางทหารล่วงหน้าเป็นเวลาหลายเดือนเลย ก่อนที่จะเกิดการปะทะขึ้นมา
ครับผม แล้วประเด็นที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองนำไปเอ่อคบคิดกันต่อยอดจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเรื่องของจังหวะเวลาและก็นัยยะของการที่สื่อตะวันตกอย่างเจนส์เนี่ยเขาเลือกที่จะนำเสนอข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม ที่ชี้ถึงการเตรียมการทหารของกัมพูชาในช่วงเวลานี้นะฮะ
อืมทำไมต้องเป็นตอนนี้
ใช่ครับ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังนอกเหนือไปจากการรายงานข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในภาพหรือเปล่า การเปิดเผยข้อมูลลักษณะนี้ ซึ่งมันอาจจะถูกตีความได้ว่าเป็นการชี้เป้าไปที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่การรายงานข่าวตามปกติ หรือว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองระหว่างประเทศที่มันใหญ่กว่านั้นก็ได้นะครับ
เช่นอะไรได้บ้างคะ
อาจจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างทางการทูต การสร้างแรงกดดัน หรือแม้กระทั่ง อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสงครามข้อมูลข่าวสารที่มันซับซ้อนในภูมิภาคนี้ก็เป็นได้นะครับ การตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นตอนนี้เนี่ย อาจจะช่วยให้เรามองเห็นมิติอื่น ๆ ของสถานการณ์ที่นอกเหนือไปจากแค่รายงานที่เราได้พิจารณากันในวันนี้ได้ครับผม
น่าคิดตามมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับมุมมองนะคะ วันนี้เราก็ได้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
สรุปข้อมูลข่าวโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ